เวลานี้คุณรอคอยคนทางไกลอยู่ใช่ไหม คนทางไกลที่คุณเฝ้ารอคอย จะสมหวังไหม รับรูปพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ คุณรอคอยคนทางไกลของคุณอยู่ใช่ไหม เรามาดูพลังงานไพ่ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ การรอคอยของคุณจะสมหวังไหมเรามาดูพลังงานไพ่นะ เวลานี้คุณรอคอยคนทางไกลคุณอยู่ใช่ไหม เป็นคลิปโดยรวมนะ ห้าไป การรอคอยของคุณจะเป็นจริงไหม คนคนนี้ของคุณชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมใต้สำรับ สี่ไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ ที่ผ่านมาคุณมีความสุขมากมายกับครอบครัวของคุณใช่ไหมอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากัน มีความสุขอย่างมากมายที่ผ่านมา สี่ไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ หลังจากนั้นคุณสองคนมีประเด็นต่อกันเขาได้เดินจากคุณไปเขาหันหลังให้คุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาเดินหันหลังให้คุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยคนคนนี้ หกถ้วยกรกฎพิจิกมีน เวลานี้คนนี้ของคุณคนทางไกลของคุณ เขาอยากกลับมาหาคุณนะเขาอยากกลับเข้ามาหาคุณคนคนนี้ จากการที่เขาเดินจากคุณไปจากการที่เขาหันในหลังหันหลังให้คุณไปเวลานี้เขาอยากกลับเข้ามาคุณเป็นพลังงานไพ่คนรักเก่ากลับมานะหกถ้วยกรกฎพิจิกมีน เขาอยากกลับเข้ามาคุณนะพลังงานไพ่ดีมากๆ The Devil คนคนนี้ของคุณที่ผ่านมา เขาไปมีมือที่สามเขาไปมีคนอื่นอีกคนหนึ่งคนคนนี้ของคุณ ที่ผ่านมาจากการที่มีประเด็นต่อกันเขาไปมี มือที่สาม The Devil คนคนนี้ของคุณ เวลานี้เขาคิดมากเขาคิดเยอะเขาทบทวนเรื่องราวต่างๆนานาที่ผ่านมากับคุณเขาคิดมากคนคนนี้ เขาคิดเรื่องราวต่างๆนานา เกี่ยวกับคุณชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนมันเรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้ของคุณที่ผ่านมา ไม่ค่อยโอเคกับคุณมีการพูดจาไม่ตรงไปไม่ตรงมากับคุณนะคนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมมีบางมีบางสิ่งมาแอบ ซ่อนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนที่มีความลับลมคมในจากการเขาไปมีมือที่สามเขาจะปิดบังคุณตลอดเวลาคนคนนี้ที่ผ่านมา คนคนนี้เขาทำกับคุณแบบนี้เขาเป็นคนที่มีความลับลมคมในนะคนคนนี้ แต่ณเวลานี้เขาสำนึกผิดเขาสำนึกได้เขาคิดได้เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาต่างๆนานา เวลานี้เขานั่งทบทวนเรื่องราวทุกอย่างที่เขาทำลงไปเขาคิด ทบทวนเรื่องราวของเขาต่างๆนะ เขาคนนี้ของคุณเขาอยากจะกลับมาหาคุณนะ เขาอยากจะเดินทางหาคุณ เขายังมีความรู้สึกดีกับคุณ พลังงานไพ่ของคนรักเก่ากลับมาหกถ้วยกรกฎพิจิกมีน การรอคอยของคุณจะสมหวังการรอคอยของคุณจะเป็นจริงคนรักเก่าคุณจะกลับมานะคนทางไกลของคุณเขาจะกลับมาหาคุณ